หมู่บ้านคุ้งตะเภา เป็นหมู่บ้าน เก่าแก่ ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน นับร้อยร้อยปี ล่วงเลยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กรุงธนบุรี จวบจนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ จากหมู่บ้านเล็กๆชื่อคุ้งสำเภาล่ม ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้สัตว์ป่าอันอุดม กลายมาเป็นตำบลใหญ่ ที่มีประชากรนับพันๆคนในปัจจุบัน หมู่บ้านคุ้งตะเภา จากเอกสารหลักฐานสามารถยืนยันได้แน่นอนว่า มีอายุยาวนานนับเนื่องกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี จากหลักฐานดังกล่าว อ้างอิงหลักฐานจากเอกสารโบราณการอนุญาตให้ตั้งวัดประจำหมู่บ้านในสมัยกรุงธนบุรี แต่จากคำบอกเล่า ของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ที่เล่าสืบต่อกันมายาวนานแล้ว ทำให้ทราบว่า หมู่บ้านแห่งนี้ น่าจะมีอายุที่ยาวนานกว่านั้น มีคำเล่าสืบต่อกันมานานแล้วว่า หมู่บ้านแห่งนี้ ผู้ที่มาตั้งรกรากถางพง ตั้งถิ่นที่อยู่อาศัยเป็นกลุ่มแรกๆคือกลุ่มทหารและครอบครัว จากกรุงเก่าสุโขทัย ที่เดินทัพผ่านไปรบทางเมืองลาวทางด้านหัวเมืองฝ่ายเหนือ เมื่อกลับจากศึกสงคราม กลุ่มทหารเหล่านั้นเห็นที่บริเวณนี้เป็นที่ลุ่มอุดมสมบูรณ์ ไม่มีใครจับจอง จึงชักชวนกันมาตั้งรกรากอยู่ในแถบนี้ อยู่อาศัยเป็นหมู่บ้านไร่เล็กๆมาเนิ่นนานแล้ว คำว่าคุ้งตะเภานี้ มีที่มาหลากหลาย กล่าวกันไปหลายทฤษฎี บางก็ว่าในสมัยมณฑลเทศาภิบาล ทางราชการเข้ามาจดชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ผิดไป ทำให้คุ้งสำเภา เป็นคุ้งตะเภา บางก็ว่าเรียกกันมานานแล้วว่าคุ้งตะเภาแต่หาทราบว่าเรียกกันมาตั้งแต่สมัยใด แต่ที่น่าเชื่อถือที่สุดคือคำว่าคุ้งตะเภานั้น มาจากคำว่าคุ้งสำเภา เพราะจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และเอกสารหลักฐาน ทำให้ทราบว่า ในบริเวณที่ตั้งของหมู่บ้านคุ้งตะเภาแห่งนี้ อยู่ใกล้กับท่าการค้าทางเรือเก่าแก่ในสมัยอยุธยา คือตำบลท่าเสา ตำบลท่าอิฐ อันเป็นที่ราบลุ่มตำบลสุดท้ายที่บรรดาเรือสินค้าจากทางอยุธยา ที่จะส่งไปค้าขายยังเมืองแพร่เมืองน่านหรือเมืองหลวงพระบาง จะสามารถขึ้นมาถึงได้ เพราะช่วงแม่น้ำน่านเหนือขึ้นไปจากตำบลนี้ จะเป็นที่สูงมีเกาะแก่งมาก ไม่สามารถขึ้นไปส่งสินค้าต่อไปได้ เรือเหล่านั้นจึงจำต้องหยุดพักขนถ่ายสินค้าลงในเขตตำบลนี้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้บริเวณนี้มีเรือสินค้าชุกชุม โดยเฉพาะหน้าน้ำ มักจะมีเรือสินค้าสำเภาบรรทุก ขึ้นมาค้าขายขึ้นล่องในแถบนี้ ในหมู่บ้านคุ้งตะเภานั้น มีตำนานอยู่เรื่องหนึ่ง เล่าว่า ในสมัยโบราณ มีเรือสำเภาขนสินค้าลำหนึ่ง ผ่านมาเจอลมพายุฝน ผู้คนบนเรือไม่สามารถประคองเรือเอาไว้ได้ จึงทำให้เรือนั้นต้องล่มลงสู่ก้นแม่น้ำน่าน ในบริเวณเวิ้งน้ำริมตลิ่ง อันเป็นที่ตั้งวัดคุ้งตะเภาในปัจจุบันนี้ ทิ้งสมบัติไว้มากมายใต้ก้นแม่น้ำ จากตำนานดังกล่าว ประกอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทำให้เชื่อได้ว่าตำนานดังกล่าวนั้น น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะในสมัยโบราณนั้นผู้คนมักเรียกชื่อสถานที่หมู่บ้าน หรือตำบลต่างๆโดยอาศัยสิ่งสังเกตเช่นเหตุการณ์ใหญ่ เหตุการณ์สำคัญที่เคยเกิดบริเวณนั้น หรือเรียกตามลักษณะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ในแถบนั้น อาศัยเป็นมูลเหตุแห่งการเรียกขาน ดังนั้น จึงเชื่อได้ว่าในบริเวณเวิ้งน้ำริมตลิ่งบริเวณวัดคุ้งตะเภา เคยมีเรือสำเภาล่มลงจริง ทำให้ผู้คนในสมัยนั้น ยึด เอาเหตุการณ์ใหญ่นี้เป็นเครื่องหมาย เรียกแถบบ้านที่เรือสำเภาลำดังกล่าวล่มว่า คุ้งสำเภาล่มสืบมา ต่อมาผ่านระยะเวลาเนิ่นนาน ผู้คนจึงเรียกกร่อนเสียง จากบ้านคุ้งสำเภาล่ม เป็นคุ้งตะเภาล่ม และเนิ่นนานพอที่จะทำให้กร่อนกลายมาเป็นคำว่าคุ้งตะเภามาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วเพราะจากหลักฐานตอนหนึ่งในวรรณคดีพื้นบ้าน ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งขึ้นทดแทนของเก่าที่สูญหายไปในสมัยอยุธยา คือเสภาขุนช้างขุนแผน ซึ่งในเสภาดังกล่าวปรากฏชื่อหมู่บ้านคุ้งตะเภา ดังในตอนที่สมเด็จพระพันวษา พระราชทานนักรบอาสาให้แก่ขุนแผน เพื่อนำร่วมทัพไปรบกับเมืองเชียงใหม่ ซึ่งในนั้นมีไอ้กุ้งคุ้งตะเภาปรากฏอยู่ในรายชื่อสามสิบห้านักรบอาสาด้วย จากหลักฐานดังกล่าวเป็นเครื่องยืนยันได้ชัดเจนว่า หมู่บ้านคุ้งตะเภา เป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเก่าแก่ ทรงคุณค่าควรแก่การภาคภูมิใจ ในพื้นเพแห่งบรรพชนต้นตระกูลนักรบแห่งกรุงเก่าสุโขทัย และการเป็นหมู่บ้านเล็กๆอันสงบงาม ที่ผ่านช่วงกาลเวลาแห่งประวัติศาสตร์ ด้วยความร่มเย็นของบวรและพระพุทธศาสนา อันมีวัดคุ้งตะเภา อารามประจำหมู่บ้าน ศูนย์รวมแห่งจิตใจชาวคุ้งตะเภาทั้งมวล เป็นเครื่องจรรโลงใจ ของบรรพชน จากอดีต จนปัจจุบัน